นามวัด ระฆัง ชื่อโด่งดัง สถิตพินโย องค์สมเด็จโต พระโอ อา สง่างาม
ชมรมสานุศิษย์สำนักปู่สวรรค์ยุคอาจารย์สุชาติโกศลกิติวงศ์บุกเบิก ในพระอุปถัมภ์ของเสด็จพ่อท้าวมหาพรหมชินปัญจระ อาคารอริยสัจสี่ ซอย 65 ถนนเพชรเกษมเขตบางแคกรุงเทพ ขอเชิญร่วมงานบำเพ็ญกุศลถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษี ในโอกาสคล้ายถึงวันชีพ พิตักษัยครบ 152 ปี ณ อาคารอริยสัจสี่ชมรมสานุศิษย์สำนักปู่สวรรค์ วันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน ถึงวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กำหนดการจัดงานสวดพระพุทธมนต์ปฏิบัติบูชา อธิษฐานบูชาระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 มิถุนายน 2567 ณ อาคารอริยสัจสี่ เลขที่ 51 ซอย 65 ถนนเพชรเกษม เขตบางแคกรุงเทพ เริ่มงานวันแรกในวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน 2567 เวลา 11 นาฬิกา ถวายพระทานเพลแด่พระสงฆ์ สวดมนต์ปฏิบัติบูชาอธิษฐานบูชา เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระกุศล และถวายพระพรชัยมงคล วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.พิธีบวงสรวงเทพพรหม ท่านบรมครูสำนักปู่สวรรค์พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและถวายพระทานเพลแด่พระสงฆ์ ภาคบ่ายมีพิธีถวายเครื่องสักการะแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี และพิธีสวดมนต์ปฏิบัติบูชาอธิษฐานบูชาเนื่องในวันคล้ายวัน ถึงชีพตักไสยครบ 152 ปี ภาคค่ำถวายสังฆทานพิเศษและพิธีเสริมหัวใจชินบัญชร สวดมนต์ปฏิบัติบูชาอธิษฐานบูชาเพื่อเสริมพลังจิตเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งอธิษฐานน้อมเกล้าถวายเป็นพระกุศล และถวายพระพรชัยมงคล วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา จัดงานบำเพ็ญกุศลพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและถวายภัตตาหารเพล ภาคค่ำ สวดมนต์ปฏิบัติบูชาอธิษฐานบูชาบำเพ็ญจิตภาวนาน้อมเกล้าถวายเป็นพระกุศลและถวายพระพรชัยมงคล สอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โทร 024210489 024215286 และ 0919644964
นามวัด ระฆัง ชื่อโด่งดัง สถิตพินโย องค์สมเด็จโตพระโออาสง่างามเป็นนักแร่ธรรม กอบคุณล้ำเลิศด้วยโวหารเปรื่องปราดวิชาชาญปฏิภาณว่องไว สมญาว่านักปราชญ์แห่งจอมราชยุครัตนโกสินทร์ พิทักษ์ รักแผ่นดิน ยอมถูกหมิ่น ไม่เหมือนใคร มหาเมตตายิ่งตั้งใจจริงสร้างสันติภาพโลกไว้ ขจัดทุกข์ โศกโรคภัย ช่วยมนุษย์ไว้ด้วยยอดพระคาถาชินบัญชร